การบริหารเข่านะครับไม่ว่าท่านจะเลือกวิธีไหนท่านจะเลือกผ่าตัดไม่ผ่าตัดใช้ nutraceutical ใช้การบริหารร่างกายพฤติกรรมท่านต้องบริหารเข่าทุกทุกวิธีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าท่านไม่ยอมบริหารเข่าวิธีอื่นๆอาจจะไม่ค่อยได้ผลมากมายเพราะตัวนี้การเสริมตัวเองให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับวิธีการคือเตะขาทีละข้างนะครับเตะขาข้างหนึ่งขึ้นมานะครับและสำคัญคือกระดกปลายเท้าเข้าหาตัวเองด้วยมันจะเสริมกำลังกล้ามเนื้อที่ต้นขานะครับกล้ามเนื้อมัดนี้ชื่อ quadriceps นะครับกล้ามเสื่อมกล้ามเนื้อมัดนี้เขาเรียกว่าเทคนิค facilitation ซึ่งนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางลง กระโดดอีกข้างหนึ่งนะครับนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางลงสังเกตนิดนึงครับเก้าอี้ที่ใช้เนี่ยต้องเป็นเก้าอี้สี่ขาไม่หมุนไม่สามารถขยับได้ง่ายๆต้องการความมั่นคงนะครับอ่านี่เมื่อกี้ซ้ายทีขวาทีคือเรียกว่าเที่ยวที่หนึ่งนะครับเที่ยวที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางลงท่านที่ดูดูคลิปนี้อยู่กรุณาทำตามด้วยและจะทำเป็นนะครับสาวๆก็ทำได้กลับไปสอนคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงฉันยังสาวอยู่เลยฉันยังหนุ่มอยู่เลยไม่ต้องทำไม่ใช่นะครับท่านต้องทำด้วยเพื่อสอนคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นดูมันง่ายใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมผมสอนผู้ป่วยที่มาดูแลเรื่องเข่าเนี่ยสมมุติว่าสอนร้อยคนอ่ะท่านคิดว่าทำถูกกี่คน ตอบครับศูนย์คนครับไม่น่าเชื่อถ้าทำง่ายกับทำถูกแค่ศูนย์คนนะเพราะอะไรครับเพราะไม่ยอมทำฮะ ผู้ป่วยไม่ยอมทำนะครับเมื่อไม่ยอมทำปุ๊บเจอหมอหมอชินอีกทีหนึ่งสองอาทิตย์ไหนทำป้าทำให้ดูซิทำผิดทำผิดมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวให้ดูไว้ก่อนว่าทำผิดแบบไหนไอ้ไหนป้าทำให้หมอดูสิบครั้งซิหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ผิดนะฮะ หรือคุณป้าทำให้ดูสิบทำให้ดูสิบครั้งครับอ่ะหนึ่ง สอง สามนี่ผิดไหมฮะผิดเพราะยกสองข้างพร้อมกัน ถ้าไม่ได้ทำตามที่หมอบอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับคือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั้นเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ให้ดูทั้งหมดเนี่ย หนึ่งเที่ยวนะครับนับหนึ่งถึงสิบอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ หนึ่งร้อยครั้งต่อวันนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนนะหนึ่งร้อยครั้งต่อวันเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนิดนึงคือกว่าจะสร้างตัวเองได้เริ่มต้นสิบครั้งก็เหนื่อยแล้วอะบางคนไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนห้าครั้งเริ่มเหนื่อยแล้วอะเคยเคยเจอไหมครับแค่เตะแค่นี้ห้าครั้งเหนื่อยแล้วครับก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเหนื่อยก็ลดจำนวนลงนะฮะสิบครั้งเช้านะครับสิบครั้งเที่ยงสิบครั้งเย็นวันหนึ่งก็สามสิบแล้วใช่ไหมก็ถ้าไม่เหนื่อยไม่เมื่อยนะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นยี่สิบเช้าเที่ยงเย็นสามสิบเช้าสามสิบเที่ยงสี่สิบเย็นห้าสิบเช้าห้าสิบเย็นนี่คือหนึ่งร้อยครั้งใช่ไหมครับและแปดสิบเช้ายี่สิบเย็นแล้วทำไมต้องเป็นแปดสิบล่ะหมอต้องการให้ความทนทานของเขาเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นถึงแปดสิบ แต่ก็ค่อยเริ่มนะครับไม่ใช่วันนี้ฟังคลิปเสร็จดีใจจังเลยรู้วิธีการบริหารเข่าแล้ววันนี้ฉันกลับไปทำหนึ่งร้อยครั้ง หนึ่งร้อยครั้งรวดเดียวเลยรับรองครับพรุ่งนี้ท่านคลานขึ้นบันไดแน่นอนมันจะระบมสุดๆนะเพราะท่านไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน ถ้าเกิดใครไหวก็คนเป็นนักวิ่งอยู่แล้วนะครับออกกำลังกายประจำอยู่แล้วตีแบดอยู่แล้วเนี่ยลองทำดูให้จำนวนมากขึ้นที่สุดต่อวันที่จะทำได้นะครับ หลังจากท่านทำครบหนึ่งร้อยครั้งต่อวันแล้วเนี่ยนับจากวันนั้นไปอีกเก้าสิบวันหรือสามเดือนนะครับ เข่าท่านจะแข็งแรงและอาการปวดที่เคยมีเนี่ยจะลดลงไปเยอะเลยนะครับบางคนลดจนหายไปเลยก็มี นี่คือสิ่งที่ต้องทำไม่ว่าท่านจะใช้วิธีการ กินยาฉีดยา ผ่าตัดหรือจะใช้ nutraceutical ก็ตามบริหารเข่ายังไงต้องทำทุกคนนะครับ